นี่เหรอ ใครอะ โยมนี่ฮะอ๋ออาศัยเขาอยู่ใช่ไหม
จ้ะ
อ๋ออยู่นี้ใช่ไหมไปดูดิไป ไปครับไป อ๋อ อืม อ๋อ อ๋อโยมนี่นี่ไม่ใช่ที่ของโยมใช่ปะ
ที่ของลูกสาว
อ๋อแต่โยมประกอบเพลิงอยู่ตรงนี้
จ้ะ
เหรออยู่กี่คนละเนี่ย
นี่อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
เอออาจารย์แป้ตายไปแล้ว
อืม เหรอ เออเอา เอามาเอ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 าข้าวมาส่งถุง เอามาอย่างละสองครับ อ่ะเดี๋ยวโยมนั่งรับของหนูนะเนาะ
จ้ะ
อ๋อนี่อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวดูข้างในปะ
ไม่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  เนี่ยเอาของมาให้ เอาของมาให้เฉยครับ อ๋อเอาของมาให้ แล้วอยู่นี่นานแล้วเหรอ
อยู่ นานแล้วตั้งแต่ลูกเล็กๆนะ
อื ม
ที่มาอยู่นี่ไม่มีบ้านใครเลยมีดงอ้อยเนี่ยเนี่ย
เหรอ อ๋อนี่บ้านลูก
เออ
อ๋อ
เนี่ย นี่อยู่คนเดียว
อืม โอเคครับ <coughs> เอ่อเอา ไว้ข้างใน
ลงเลย
อ่าครับ เขาเขาเขาอยู่คนเดียวเอาเอามาได้ครับ ฝนตกรั่วไหม
ตกตกแค่เดี๋ยวรู้อะ
เหรอ
ข้างบนมันก็
อืม <coughs>
ก็น้ำท่วมทั้งหมดเลยตรงเนี้ย
เนี่ยเหรอ
จ้ะ
แต่แต่ตอนนี้ยังไม่ท่วมอ่ะเนาะ
ตอนนี้ไม่รู้น้ำจะมาอีกเปล่าไม่รู้
<laughs> อืม ตอนนี้อยู่คนเดียวแล้ว
จ้ะ
แล้วพวกบ้านตายแล้ว
ตายแล้ว
อืมอ่าให้โยมโยมนี่ก่อนนะครับ เอาเข้าไปเลยครับ <coughs> อืม ขนมเอ่อแล้วพวกนะพวกผักขนมเอามาเหอะ พวกพุทราพวกมาได้พุทราเนี่ยพวกพุทรามาทุ่งทุ่งได้เลยพุทราผลไม้พวกนี้ เอามา จะได้ประหยัดอีกหลายวันเนาะโยม นะครับ จะได้ประหยัดอีกหลายวันนี่ก็ของ ของใหม่นะเนี่ย เขาจะได้ประหยัดอีกได้ได้ได้อีกหลายวันนะครับ
ใครจะกินทันป้าไม่รู้นะ
หา ของแห้ง
จ้ะ
ไม่เน่าแล้วไม่เสียหรอก
จ้ะ
นะครับเป็นเถอะ เอ้ขนมสดก็มีตู้เย็นไหมเนี่ย มีโยมมีตู้เย็นไหม
มีซื้อน้ำแข็งมาแท้
เหรออ๋อไม่มีตู้เย็นใช่ไหม
ไม่มี
ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่นขนมสดนะ
จ้ะ
ครับไอ้นั่นขนมสดนะครับ
บัวลอย
ครับมันเป็นขนมสดครับ แต่ผลไม้นี่
น้ำดีโด้กำลังตามเข้าไปค่ะ
ครับผมครับผม
อันนี้ได้ครบยัง
ผัก อ๋อยังยังครับถั่ว
ตัวฮะคือได้เราเหรอ
ผลไม้ไง อ่านั่นน่ะนั่นน่ะ เอาไปให้โยมก็เถอะ
ได้แล้ว
นั่นน่ะ
ผลไม้
นั่นน่ะเอาไปให้โยมเขา ครับอันนี้นี่จากส่วนโยม ครับอันนี้ของสดครับอันนี้จากส่วนเนาะ
จ้ะ
ครับ จะได้ อ่ะขนม
กินออกป้าไม่รู้นะ
อ่า
ไม่ค่อยดี
ไม่เป็นไร อ่านะครับเอาเอาไว้ อ่า คราวนี้โยมก็จะได้ประหยัดได้อีกอีกหลายวันเลยนะครับเครื่องครัวเครื่องครัวเนาะโยมเนาะนะครับ พวกนี้มันจะประหยัดได้อะไรได้มีซุปมีซอสมีน้ำมันหอยน้ำมันพืชนะโยมนะข้าวโพดที่โยมต้มเอานะอันนี้ยังไม่ได้ต้มนะครับ
จ้ะ
ยังไม่ต้มไข่ก็โอ้ยหลายวันครับอันนี้ไข่ใหม่นะครับ
จ้ะจ้ะ
ของของมาให้โยมเนี่ยคือไข่ใหม่งั้นของใหม่นะครับไม่ของเก่าเนาะ อ่ะโชคดีนะนะครับครับครับผมครับผมอ่ะโชคดีครับ อ่ะนี่หลังแรกนะครับเอ่อของ วังน้ำเขียว นะครับวังน้ำเขียวตอนนี้เราก็ ลองไปดูหลังครับอ่านี่ อยู่คนเดียว ครับเราไปหลังกันต่อว่าเราจะไปแจกหลังไหน ครับอ่าตอนนี้ก็ หลังแรก ที่เราได้เอามาให้นะครับ อ่ะไปครับ นำไป อันนี้เราไปกันต่อนะครับ ไป อ่ะไปครับ